ย้อนสาเหตุที่หนุ่มกรรชัยไม่ลงรูปครอบครัวคู่ภรรยาเมย์ อยู่ๆก็งานเข้าถูกโยงเป็นประเด็นจนได้ จากกรณีเจ๊มอย108ออกมาเผยข่าวเมาท์แซ่บๆของคนในวงการว่าด้วยเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ฝ่ายภรรยาเป็นสาวมั่นสตรองเก่งวันๆลงแต่รูปลูกและงาน แต่หลังๆไม่เคยลงรูปสามีเลย พอสืบไปสืบมาได้ข่าวจากเพื่อนสามีบอกว่าคู่นี้เลิกกันแล้ว แต่เลิกกันด้วยดี เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก แต่ถ้าเห็น ไปไหนมาไหนด้วยกัน คือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว และแน่นอนว่า ชื่อที่ถูกเอ่ยถึงเป็นหนึ่งในนั้นก็คือคู่ของหนุ่มกรรชัยและเมย์ปทิดา ทำเอาคนสนิทที่รู้จักคู่นี้ดีอย่างมดดำคชาภาต้องออกมายืนยันเองเลยว่าไม่ใช่คู่ของหนุ่มกรรชัยและเมย์แน่นอน เอาหัวเป็นประกันไม่ใช่แค่ยอมเห่ายอมโดนกระทืบเลย ไปโฟกัสคู่อื่นเลยไม่ใช่คู่นี้ และแน่นอนก่อนหน้านี้ เคยมีประเด็นชาวเน็ตคอมเมนต์เรื่องหนุ่มกรรชัยไม่ค่อยหวานลงรูปภรรยาออกสื่อเลย จนเจ้าตัวต้องแคปมาโพสต์ชี้แจงกันไอจีว่า ก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่ชมลูกสาวผมและคิดอยู่นานมากว่าจะชี้แจงสิ่งที่คุณคอมเมนต์มาในไอจีผมดีหรือไม่ แต่บอกเลยว่าผมอึดอัดกับคอมเมนต์คุณมาก เพราะสิ่งที่คุณคิดมันเป็นการคิดแทนและตัดสินผมไปแล้ว ถ้าจะบอกว่าผมไม่เคยลงรูปหวานๆกับคุณเมย์เลย กรุณาเลื่อนลงไปดูรูปก่อนพิมพ์ หรือพูดอะไรพล่อยๆตามความคิดตัวเองดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องรูปคุณเมย์กับผมและมายูว่าไม่มีร่วมกัน ก็อย่ามาคิดแทนคุณเมย์ว่าจะต้องทนผมที่ไม่ลงรูปเขานะครับ เพราะถ้าคุณคิดมุมกลับอีกมุมคุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้ เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับ และการที่คุณพิมพ์แบบนี้มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นอาจเข้าใจผิดและเกลียดชังผมได้นะครับ อาจนำมาซึ่งความร้าวฉานในครอบครัวคนอื่นได้ ถ้าคุณหวังดีก็ขอบคุณแต่กรุณารู้จักหรือศึกษาคำว่าเรื่องส่วนตัวและสถาบันครอบครัวบ้างนะครับ ขอบคุณ